สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Diamond Family นะครับผม เจอกันอีกแล้วกับเกม Grow a Garden นะครับผม อ่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดไข่นะครับผม ก็มีทั้งไข่ common ไข่ rare บัก egg ครับผม แล้วก็ paradise นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราไปหาที่วางไข่กันเลยครับ อันนี้ผมก็มีนกนกนกกระจอกเทศสองตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า <coughs> มีนกกระจอกเทศสองตัวเนี่ย เราจะเปิดได้ ตัวอะไรบ้าง แล้วก็เป็นอาอายุเท่าไหร่นะครับผม เริ่มแรกก็วางบัก egg ลงไปก่อนนะครับผม วาง paradise แล้วก็วางตัว rare นะครับผม ก็ตอนนี้ ผมใส่ได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ฟองนะครับ สามารถฟักไข่สูงสุดได้สี่ฟอง ทำไมมันวางไม่ได้ วางได้แล้ว <coughs> อันนี้เป็นไข่ common นี่เลย เนี่ยของผมยาตอนนี้ยังสามารถ วางได้สี่ฟองนะครับผม อันนี้จะต้องไปอัพ อ่าให้ อัพอายุของสัตว์แล้วก็ไปปลดล็อกต่อนะครับผม เดี๋ยวนี้ผมก็ใช้เป็นปลาดาวเนาะ อัพอัพอายุของ ของจะให้อายุแรกเกิดตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดปีนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดไข่ common ดูเลย ประเดิมไข่แรก นี่เลยครับผม ได้ปูอายุหกปีนะครับ น้ำหนัก สองจุดหก กิโล ก็ค่อนข้างโกงนะครับผม ถ้าเป็น อย่างอย่างถ้าได้สักเลเวลสิบมาสักตัว <coughs> ถ้าได้อายุสักอายุสิบปีมาสักตัวนะ ผมคิดว่าใช้เวลาเป็นวันเลยนะ ตัวนี้ก็ได้มาหก หกปีเหมือนกัน อุ้ยเป็นนก มันชื่อนกอะไรเนี่ย ทูแคน นกทูแคนนะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นความสามารถจะทำให้ ผลใหญ่ขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันอยู่ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้ โอ้ เจอไข่ Common Egg เดี๋ยวซื้อไว้ก่อน นกทูแคนอยู่ในแรนะครับผม อ๋อ โอกาสได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากได้เต่าอ่ะ ต่อไปเปิด Paradise Egg นะครับผม ดูกันตัวนี้จะได้อะไร ลุ้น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  โอ้โหได้นกยุงนกยุงเลยนกยุงอายุสามปี นกยุงมีแล้วนะครับนกยุง เดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายกันเลยครับ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายอยากได้ตัวดีๆแร่ๆบ้าง อายุสิบสามปี โอ้โหได้เจ้าหนอน ครับนี่ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมกับการเปิดไข่ทุกใบนะครับผมก็ได้เจ้าหนอนอายุสิบสามปีนะครับผมขอบคุณครับ